สวัสดีครับช่องแม่พลอยครับนี่ น้องน้ำฝน ครับกับแม่มาลัยทองครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับนี่ครับบัตรครับนี่เป็นแม่ลูกนะครับไม่ใช่ ไอ้นั่นครับไม่ใช่ นั่นครับเป็นแม่ลูก แท้ๆเลยครับ แม่มาลัยทองกับ น้องน้ำฝน
จะกินนมแมวเหรอ จะกินบักนัด กินกล้วยดีกว่ามั้ง
กล้วย เอากล้วยมาให้กินหน่อยเร็ว กล้วยเน่าหมดแล้วนุ่น ทำความสะอาดครับ ไอ้สับปะรดตัวนี้มันกรอบดีไหน เห็นไหม ฮะ
กินสับปะรดอร่อยแท้
นี่ครับกินสับปะรดอยู่เดียว จะได้กินกล้วยครับ สองแม่ลูกนะครับตัวนี้ไม่ใช่ ช้างอื่นช้างไกลครับแม่มาลัยทองกับน้องน้ำฝน ช้างแม่ลูกช้างลูกคอกครับ
เอามาให้ โอ้เดี๋ยวแม่แป๊บนึงแม่แป๊บนึง หน้าตาแม่กับลูกเหมือนกันแม่แป๊บนึงลูกแต่ตาลูก ลูกก็กลัวแม่
โอ้ไม่นอนได้ไหม ให้นอนให้นอนตีทางกว้างให้ละ
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวอาบน้ำให้แป๊บหนึ่งครับ
แป๊บนึง
จะได้ออกกำลังกาย
นอนลูก
นอนแล้วครับ มาถู
ถู
เสร็จเรียบร้อยจ้าเดี๋ยวน้องน้ำฝนกินกล้วยรอนะครับ กินกล้วยด้วยกินสับปะรดด้วยครับ
บ้านทุเรียนอ่ะข้างล่าง
แถวบ้านผมก็เรียกว่าบักนัด ภาษาบ้านผมก็เรียกบานนัด
เอาวางไว้ก่อน
แต่ภาษาผมจริงๆเขาเรียก
อาบน้ำก่อน
มาละมามาเนี่ยฮะ
กาลานัด
ดูเทพธิดา
คือต้นสับปะรดครับ
ดูแม่ จ้า ดูแม่มาลัยทองนอนอย่างสวย ผลสุดท้ายต้องขึ้น
นอนไม่นานครับ
นอนได้ไม่นาน
แม่มาลัยทองครับ
คนก็กินช้าง คนกับช้างกินกล้วยมาป้าดู ช้าง
นี่ไม่ใช่ช้างกับคนนะครับช้างกับแมว
ช้างกับแมว ช้างกับแมว
ช้างกับแมวครับแมว ผู้ใหญ่ แมวปอนกล้วยช้าง ช้างกับแมวครับ นี่แมวเป็นคนป้อนกล้วยช้างครับ นั่น ดอง นี่ครับแมวกับช้างเพราะว่าคนชื่อแมวนะครับ
ไม่ไปไม่ทำไงคะทำสวยๆค่ะ
ข้าก่อนค่ะ
ค่ะค่ะสวย
สวยสวย
จ้าสวยได้ตลอด
สวยแล้ว
สวยได้ตลอดค่ะเพื่อกล้วย นะคะฝึกน้องนะคะดูอาบน้ำให้ แม่มาลัยทองดู แม่มาลัยทองนอนได้ไม่นานนะคะเรา ต้องอาบแบบนั้นแล้วก็จะพาเดินออกกำลังกายกับ สาวน้ำฝนนะคะ คลิปนี้ทำไมมีทั้งพ่อทั้งแม่คุณพ่อติดธุระนะคุณพ่อ ไปคุยธุระก่อน ก็จะช่วยพ่อมาช่วยทำช่วงนี้
โอ้ยได้จึงให้มาทุบใส่แก้วทุบ เอาทุบมันเรียบๆได้
กินน้ำเก่งมากเอา อาบน้ำยังไม่เสร็จเลยขอน้ำกินอีกแล้ว ก็ สภาพร่างกาย ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ เอา คนสวย ทำไมเดินเก่งแท้คนสวยนี่ ค่ะ ก็ ไม่ใช่ว่าไม่กินนะคะภาษาเด็กน้อยค่ะกินไปเล่นไปเดินไปอย่างเงี้ยค่ะ นอกจากกล้วยของโปรดจะกินเร็วที่สุดคือกล้วย กินเร็วมากของโปรดน้องน้ำฝน
ควานหิวแล้วครับ
<laughs>
ควานกินแทนช้างแล้วครับทีนี้
ควานก็หิวอ่ะควานกิน ควานกินกับช้างน้อย
เอา
ดึงออกให้น้องกิน นะคะ
แน่แน่
หาแม่แล้ว
หมุน หมุนมา มามา มาหมุนมา มา
อาบน้ำ ถ้าขัดทุกวันทุกวันจะเหมือนน้องน้ำฝนคิ้วจะดำ
โอ้ย
อาบน้ำก่อนเดี๋ยวให้กินอาบน้ำก่อน แม่มาลัยทองอาบน้ำสวยๆก่อนเดี๋ยวดูนะคะ ค่ะ นี้ แม่กับลูกเดินออกกำลังกาย ยามเย็น
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
อุ้ยหล่น อ่ะหมดแล้ว
มาแล้ว
สวัสดีค่ะด้วยค่ะโอค่ะค่ะโอมือ สวย ดูคนนู้นอาบน้ำ จะเสร็จไหมนี่ อาบไปเดินไปนี่จะเสร็จไหม หมดแล้วเดี๋ยว มาดูสาวสวยอาบน้ำ อ่ะต้องเอาแม่ไปไว้ใกล้ๆอ๋อ จะได้หยุดอยู่เฉยๆหยุดเดินแล้วนะ เดินนะ ติดตามอาการป่วยของแม่มาลัยทองได้ที่ช่องควานโอมแฟมิลี่นะคะ แล้วก็น้องน้ำฝน ควานโอมจะเป็นคนอัปเดตระยะ การเปลี่ยนแปลง
ช่วงนี้
ช่วงนี้
ไปหาหมอทุกวันครับ
ไป
ไม่ค่อยได้ทำคลิป
หมอมาทุกวัน
ไปหาหมอครับ
อ๋อ
วันนี้ก็ต้องไปอีก
อ๋อ ไป ผ่าฟันคุดใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ ควานเจ็บแขว
ควานเจ็บเขียว
ไปเอามะม่วงเลย ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ แม่มาลัยทองน้องน้ำฝนได้ที่ช่องควานโอมแฟมิลี่นะคะ ตอนนี้ควานก็ปวดฟันค่ะ ผ่าฟันคุดอยู่นะคะ ควานพูดไม่ค่อยได้ค่ะ ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ